มาในเสียงแบบแหบๆได้จังหน่อยคือแบบอากาศมันเปลี่ยนพี่น้องคือ อากาศเปลี่ยนแล้วก็เป็นแบบ เปลี่ยนหลายอากาศเปลี่ยนหลายติดลบติดหยังก็ว่าไป มื้อนี้จะมาหยังมื้อนี้จะพาพี่น้องมา ซื้อของสั่งของจากร้านไทยมาสั่งมื้อวานมื้อนี้ได้เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าข้างในมีหยังแหน่ มาดูกัน เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตั้งแต่เป็น หลังจากที่เป็นโควิดเนาะพี่น้อง หลังจากที่เป็นโควิดแล้วพอหายแล้วก็เป็นแบบ ยังบ่ มันก็บ่คือเก่าอ่ะเป็นแบบ เวลาอากาศหนาวๆมากสิจะมีอาการเป็นแบบ เป็นไข้ได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ขอโทษขออภัยเพิ่นก็ห่อมาให้ดีๆดอก สั่งนำเพิ่นมาหลายเทื่อแล้วแหละเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ว่า เป็นร้านชื่อว่าจั่งใดอันนี้ เป็นข้าวมันไก่ กับ ผัดกะเพราเนาะพี่น้อง นี่ จะเป็นข้าวมันไก่กับผัดกะเพราเพสเนาะ เห็นบ่คะ นี่มาแล้วมาแล้ว เป็นเครื่องของผัดกะเพรา เป็นเครื่องของผัดกะเพราไว้นี้ นี่ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เห็นไหมคะของโปของโลโบเนาะพี่น้องเห็นไหมคะ ของโลโบของโลโบ ของโลโบ เห็นบ่ ผัดกะเพราสงสัยจะมาแค่4ห่อ อันนี้ก็เยอะกว่าเนาะ แล้วก็ ในกล่องนี่คืออะไร ในกล่องนี่คืออะไร ก็มีอีกกล่องหนึ่ง ก็จะมีอีกกล่องหนึ่ง โอ้ดังอันพี่น้อง ดังอันคืออะไร ดังอันคือ หายใจไม่ออกอ๋อเป็นมาม่า สามีเป็นคนสั่งเนาะเพื่อนๆนี่เป็นมาม่า นี่ เป็นมาม่าแบบนี้นะคะ เป็นสองรส มีสองรส สั่งมานี่รสหมูสับ อันนี้รสต้มยำกุ้งเนาะพี่น้อง นี่ สองอัน สั่งมาอย่างละ6ห่อก็คือ6 2 12ก็คือเป็นแพ็คหนึ่ง นะคะ กลับหัวกับหางไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วบัดนี้ มา6ห่อ อย่างละ6ห่อ <coughs> ก็เป็นแพ็คหนึ่งพอดี อันนี้บ่เผ็ด สามีกับลูกสาวคนเล็กกินได้ นี่ มาดูกันอีก เหลือนะคะ ก็สั่ง เห็นบ่พี่น้อง มองเห็นบ่น้อบัดนี้ ซอสพริก ซอสพริก สั่งจากร้านไทยอยู่ใน ร้านไทยอยู่ในลอนดอน เนาะพี่น้อง จังว่าเพิ่นอยู่ลอนดอนบ่รู้ว่า ซอสพริก นี่ ตาเด็กสมบูรณ์ นี่ ซอสพริกตาเด็กสมบูรณ์ มีใบเสร็จใบหยัง นี่ก็มี อีกหนึ่งขวดนะคะซอสพริก <coughs> แต่ที่จริงอ่ะเหลืออยู่อีก เหลืออยู่ในสต็อกอยู่บ้านอีก2ขวด แต่ว่าบ่อยากให้แบบเกิดอาการ หมดแล้วต้องวิ่งหาจังซี่เนาะพี่น้องก็คือเราต้องซื้อมา เราก็ต้องซื้อมาแบบ เพื่อไว้เตรียมไว้ จะได้บ่ต้องขาด นี่ สั่งมา2ขวด แล้วก็ มีปลาร้านี่เนาะกับสามีเพิ่น เห็นบ่ค่ะ มันอาจจะกลับหัวเนี่ยจักหน่อยก็เป็นปลาร้าแม่ เอิ้นอ่านตามอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาร้าตาแม่อีพิมพ์เนาะ นี่ เป็นของพิมพ์รีพาย แต่นั่นก็บ่รู้จักดอกว่าของผู้ใดของพิมพ์รีพงพิมพ์รีพายแนวจังใด นี่ก็จะเป็นปลาร้าแบบนี้ เห็นไหมคะ ปลาร้าพิมรี่พาย แม่อีพิมพ์นี่เห็นไหม นี่ ก็คือได้มา แบบนี้เนาะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ ก็คือจะทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยว กล่องแบบนี้เขาก็ต้องเก็บพับเก็บให้เรียบร้อยเนาะ ถึงเวลา แบบ จังไดล่ะอยู่พี่เพิ่นแบบให้เก็บให้แยกชิ้นส่วนแยกแบบ แยกขยะให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็คือถึงเวลา <coughs> ขออภัยค่ะ ถึงเวลา จะมีรถมาเก็บขยะเนาะเขาต้อง respect เพิ่นต้องมีความ จังไดล่ะภาษาไทยเขาเอ่ย ต้องมีความแบบ respect มีความ เกรงใจเพิ่นแน่เนาะพี่น้องคือแบบฝรั่งเพิ่นมา เก็บขยะให้เฮาก็ต้องแบบ แบบใดล่ะ ต้องให้ความร่วมมือเนาะพี่น้องนี่เห็นป่ะคะ นี่ก็คือของที่สั่งมา ก็มีข้าวมันไก่ มีมาม่า มีผัดกะเพรา มีซอสพริก มีปลาร้าตาแม่อีพิมพ์ มีมาม่า ต้มยำกุ้ง นี่แหละมื้อนี้ นี่แหละแล้วก็เอา เป็น ราคารวมทั้งหมดเป็นจักบาทเดี๋ยวจะขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เอาไปคูณกับ39เด้อตอนนี้ค่ะเงินเฮาลงอีหลีพี่น้องคือแบบ ลงแบบ พวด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 เลยพี่น้องจาก42เนาะที่ส่งตังกลับบ้านครั้งล่าสุดก็คือ ตอนนี้เหลือ39อยู่ทางพี่ก็อากาศหนาว ทางบ้านเฮาก็ได้ยินข่าวว่าอากาศหนาวเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกะ ขอให้ดูแลสุขภาพกันหลายๆเนาะ พอดีๆออกไปข้างนอกกะ ระมัดระวัง แบบกะ ดูอากาศว่าหนาวจังใดจังใดแล้วก็ ห่อดีๆเนาะพี่น้องเนาะและคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาแกะกล่องสั่งจากร้านไทยในลอนดอนหรืออยู่ไสกะบ่รู้คือกันเพราะว่าสามีนางเป็นคนสั่งเนาะ นี่แหละก็ได้ตามที่เห็นนี่แหละพี่น้องก็คือ แกะออกมาเป็นราคาเท่าใดเดี๋ยวสิขึ้นให้พี่น้องเราเอาไปคูณ39เบิ่งเนาะพี่น้องว่ารวมทั้งหมดมันหมดจักบาท กะ โอกาสหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาว่าสิ แกะกล่องหรือว่าเฮ็ดอิหยังกันแน่กะกดกระดิ่งติดตามไว้เนาะพี่น้องแจ้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อคลิปหน้าจะได้บ่ต้องพลาดเนาะ นี่แหละก็หายหน้าหายตากันไปโดนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย